โควิดซีซั่นนี้เป็นไงบ้างเธอ
อ๋อซีซั่นนี้ก็ถือว่าอยู่กับเรายาวนานมากนะครับผมก็ทำให้เราได้อยู่บ้านยาวๆไปเลย
ก็เลยฟิตหุ่นมีโอกาสมีเวลาได้ฟิตหุ่นฟิตร่างกาย
ถูกต้องครับผม
อืม หรือว่าดูละครของตัวเองอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยมีละครของตัวเองแล้วก็ได้ดู
อืม
feedback ต่างๆแล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนๆตลอดในเรื่องของโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะใน Twitter เป็นการพูดคุยกัน อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ได้มาทบทวนตัวเองในเรื่องของการทำงานว่าเราจะปรับแก้ไขอะไรเพิ่มเติมควรเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในส่วนตัวของตัวเอง
อืม อืม
ครับ
ละครที่ถ่ายอยู่คือต้องต้องพักหมดเลยปะ
พักหมดเลยครับต้องรอสถานการณ์อะไรมันดีขึ้น
อืม อืม
นะครับให้กลับมา กลับมาถัก
แฟน อืมแฟนคลับบ่นคิดถึงปะ
โอ้เขาคิดถึงกันมากอยากมาเจอตัวจริงแล้วครับอยากมาเจอ
อืม เออ
อยากมาเจอตัวกันอยากมาพูดคุยกันตอนนี้เราเราทำได้ในความใกล้ชิดหรือความอบอุ่นเนี่ยเราทำได้แค่ผ่านโซเชียล
อืม อืมก็คือก็เรายังมีแบบช่องทางในการพูดคุยกับแฟนคลับอยู่ตลอดเนอะช่วงนี้อืม
ใช่ครับ
ละครเผาขนเป็นยังไงบ้างหายเหนื่อยไหมเห็นแบบอือหือแต่ละตอนคือเรตเรตติ้งแบบพุ่งมากเข้ม
โอ้โห หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยกำลังใจได้ดีมากๆเพราะว่าในช่วงที่เราถ่ายอยู่เนี่ยเราทุ่มสุดตัวเลยในในละครเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของทางค่ายด้วย
อืม อืม
เปลี่ยนแปลงจากอยู่ในป่าออกมาสู่ ในเมืองก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วก็การบู๊กันอะไรต่างๆเนี่ยกลับบ้านไปคือหลับสบาย
<laughs>
เราทุ่มกันสุดตัวไม่ทุกตัวละครทั้งนักแสดงทีมงาน ทีมผู้กำกับทุกคนเนี่ยตั้งใจกับเรื่องนี้มาก
อืม
หายเหนื่อยครับพอเห็นเรตติ้งเห็นเห็น feedback ต่างๆที่ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันก็ชื่นใจดีครับ
นอกจากที่จะทุ่มให้กับการทำงานที่ว่ากลับบ้านไปสลบเลยคือทุ่มกับการแกล้งนางเอกด้วยใช่ไหมครับ <laughs> เมื่อกี้นางเอกเมาเธอนะ
เกิดขึ้นได้ตลอดเพราะว่าด้วยตัวของการ์ตูนเนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสัย พูดพูดเป็นคนที่ขี้สงสัยแล้วก็มีคำถามให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งในช่วงการทำงานแล้วก็ช่วงพักเบรก อะไรเงี้ยฮะเขาก็จะมีในเรื่องของความพูดเยอะเราก็จะสิ่งเดียวที่จะหยุดเขาได้คือ ตบเหม่ง
ตบเอง
แล้วก็เรียก ไอ้ตูนเพราะว่าตูนเนี่ยเป็นรุ่นเป็นเป็นโตกว่าเป็นผู้หญิง
อ่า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 
เป็นคนอายุโตกว่า
อืม ก็คือ
เราก็จะเรียกไอ้ตูนมันก็จะเขาก็จะนางก็จะนิ่งแล้วก็ไอ้เข้มแล้วเรียกกลับอะไรเงี้ยก็จะมี
<laughs>
เพราะว่า ไม่หยุดครับไม่หยุดพูดไปเรื่อยเลยฮะ
คนบอกว่าเราเป็นคน
เราว่า เราไปว่าเราเป็นคนที่พูดไปเรื่อยแล้วนะพูดเยอะแล้วนะมาเจอตูนเราจอด โอ้โหพลังงานเขาเยอะจริง
คนบอกว่าเราเป็นป่าดันการ์ตูนสำหรับละครเรื่องนี้พานางเอกคนนี้
ไม่ดัน ไม่ไม่ดันมันจริงๆแล้วอ่ะผมก็ยังใหม่อยู่ยังยังไม่ได้มียังไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้ไปดันเขาได้ที่สามารถที่ไปดันเขาได้เพราะว่ามันด้วย
ดัง อืม
จริงๆแล้วอ่ะตัวการ์ตูนอ่ะเก่งอยู่แล้วมีเซนส์การแสดงอยู่แล้ว
อืม
แล้วในเรื่องของการบู๊การอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนตัวสูงแล้วก็ใช้ใช้ body ตัวเองได้ครบในเรื่องของการบู๊ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเราไม่ได้ดันอะไรเขาเขาฝีมือของเขาล้วนๆครับ
อืม อืมเขาเขามีประสิทธิภาพของเขาเนาะเขามีของ
เขามีของครับเขามีของ
เออ <laughs> เรตติ้งพุ่งขึ้นทุกๆ week เลยทะยานขึ้นทุกๆ week เลยดีใจไหม
ดีใจมากครับดีใจมากพอพอเรามาเห็นเรตติ้งของตัวเองก็รู้สึกว่าเออละครของเรา
อืม
ใช้ได้เนี่ย ไม่ได้ขี้คุยนะแต่แต่แค่แบบ เรามันมันมันดีใจมัน มันชื่นใจแล้วมันเป็นกำลังใจให้ตัวเองได้ดีมากๆเวลาเห็นทุกคนได้ดูละครที่เราตั้งใจทำด้วยใจด้วยร่างกายด้วยทุกอย่างที่เราพอจะมีในเรื่องของการทำงานเราใส่ใส่เต็มใส่หมดแล้วก็เห็นตัวเลขในเรื่องของเรตติ้ง แล้วก็ยอด ดูผ่านเพจต่างๆชื่นใจมากแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อืม เธอถูกยกเป็นพระเอกเรตติ้งพุ่งแล้วนะรู้ตัวปะเออ
เหรอครับ
ไม่ว่าจะละครเรื่องไหนก็คือเข้มหัสวีร์โกยเรตติ้งของช่องเจ็ด สูงมาก
ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนมันด้วยตัวบทละครการถ่ายทำองค์ประกอบต่างๆครับผมต้องยกความดีความชอบให้กับทีมงาน ในละครทุกเรื่องที่ผมเล่นนะครับเพราะว่าเขาใส่ในเรื่องของการทำงาน
อืม อืม
ต้องต้องยกความดีความชอบให้กับเบื้องหลังด้วยครับ
ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องแล้วหรือเปล่าตอนนี้ พระเอกเบอร์ต้นๆเลย
ทำงานยังเป็นลูกจ้างครับ
อืม
<laughs> ไม่ลูกรักหรือลูกจ้างครับเป็นลูกจ้างยังคงทำงานทำหน้าที่ใน ในส่วนที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามาแล้วก็ทำเต็มที่ ทำเต็มที่ในส่วนของการทำงานเราก็ไม่เคยงอแงเราอยู่ที่ไหน
อืม
ได้ทำงานทำเต็มที่ใส่รายละเอียดของตัวละครได้เต็มที่
อืม
มีการบ้านเราก็ต้องศึกษาตัวละครของเราละครทุกๆเรื่องอ่ะผมต้องมาเริ่มต้น ตัวละครใหม่ทั้งหมดมันก็จะมีละเอียดต่างๆที่เราอยากเสริมอยากเติมเข้าไปเนี่ยครับก็จะทำการบ้านค่อนข้างหนักแล้วก็ทำเต็มที่ในทุกๆโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มาครับ
อืม อืม เข้มจากที่เรามองตัวเองภาพวันแรกที่เราก้าวเข้าสู่วงการจนมาถึงวันนี้ เข้มเข้มรู้สึกว่ามันเกินฝัน มากๆสำหรับตัวของเข้มเองปะ
ตอนนี้มันเป็นการ ถามว่ามันเกินฝันไหมมัน มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเราก็ยังตอนนี้เราเราแค่รู้สึกว่าเราเข้ามาในการทำงานแล้วก็มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เรารู้
อืม อืม
รู้รู้สึกว่าต้อง เรียนรู้กับมันอยู่ตลอดเวลา
อืม
เกินฝันไหมผมว่าตอนนี้มันยังไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อืมอย่าบอก
ยังต้องเรียนรู้อะไรเยอะครับแล้วก็
อย่าบอกครับ
ชีวิตส่วนตัวก็ถือว่า มันก็อยู่ในเกณฑ์กำลังดี
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นภาระให้กับครอบครัว เอ่ออาจจะเป็นเสาหลัก ของครอบครัวด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมกับการที่เขาอยู่เคียงข้างกับเรามาโดยตลอดจนถึงวันนี้
อยากจะขอบคุณแฟนคลับ เอ่อตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังจะบอกคำเดิมนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยผมมีหลายบ้านมาก มีหลายบ้านในเรื่องของคู่จิ้นในเรื่องของอะไรเงี้ยเราก็จะมีบ้านก็อยากจะให้ทุกคนยังคงต้องดูแลกันและกันในบ้านให้ดีแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆบ้านที่อยู่คอยเป็นกำลังใจให้ผมโดยตลอดมาแล้วก็ในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนทำอ่ะ
อืม
มันเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากๆเวลาที่เราเห็นมันมันเป็นความอบอุ่นที่ สิ่งที่เรากำลังทำแล้วก็อยากจะให้เขาเป็นเนี่ย มันตอบสนองเราหมดเลยในวันหนึ่งที่ เราอาจจะไม่ได้ทำงานในวงการเขาก็ยังมีเครดิตต่อกันมีความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย ก็อยากจะขอบคุณมากๆครับถ้าเกิดว่าเราสามารถตอบแทนอะไรได้เราก็จะจะทำครับแล้วก็รอสถานการณ์อะไรดีขึ้น meeting อาจจะมาครับ
อืม
อาจจะได้มาเจอกันได้มาเอ่อเพิ่มความอบอุ่นให้กันและกันครับ
อืมฝากผลงานที่ตอนนี้นอกจากเผาขนแล้วยังมีอีกหลายเรื่องที่จ่อรอถ่ายอยู่ฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยเข้ม
ไปบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับแล้วก็มีรับเชิญ
อืม
บ่วงวิมาลา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ
อืม
ฝากติดตามครับแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ยต่างรสต่างรสชาติครับ
อืม อืม
ต้องรอสนุกทุกเรื่องครับ